แม่ซื้อ ชื่อที่หลายคนเคยได้ยิน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าคือใคร ในวัฒนธรรมไทยโบราณ แม่ซื้อคือวิญญาณผู้หญิงที่มีหน้าที่ปกป้องเด็กเล็ก โดยเฉพาะในช่วงวัยแบบเบาะจนถึงอายุประมาณ3 ขวบ คนโบราณเชื่อว่า เด็กในวัยนี้ยังมีจิตที่อ่อนโยน ยังแข็งแรงไม่พอจะรับมือกับสิ่งลี้ลับ หรือพลังงานที่มองไม่เห็นได้ จึงต้องมีแม่ซื้อคอยดูแล แม่ซื้อไม่ใช่เทพ ไม่ใช่ผีร้าย แต่เป็นวิญญาณที่มีเมตตา มีหน้าที่เฉพาะเจาะจงในการดูแลเด็กแต่ละคน และที่น่าสนใจคือ แม่ซื้อแต่ละคนมีชื่อเฉพาะตามวันเกิดของเด็ก เช่น เด็กเกิดวันอาทิตย์จะมีแม่ซื้อชื่อ แม่ทองสร้อย เด็กเกิดวันจันทร์จะมีแม่จันดี และชื่ออื่นๆที่ถูกกำหนดไว้ในตำราโบราณ ในบางครอบครัว โดยเฉพาะในต่างจังหวัด หรือบ้านที่ยังยึดถือความเชื่อดั้งเดิม จะมีพิธีตั้งแม่ซื้อ เพื่อให้แม่ซื้อรับรู้และเข้ามาคุ้มครองเด็กอย่างเป็นทางการ พิธีนี้มักจัดในช่วงที่เด็กมีอาการงอแงผิดปกติ เจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือเมื่อครบเดือนเกิดของเด็ก โดยจะเลือกวันมงคลตามฤกษ์ที่ผู้ใหญ่ในบ้านหรือหมอดูแนะนำ โต๊ะบูชาจะถูกจัดขึ้นอย่างนี้เรียบง่าย ใช้ผ้าขาวปูพื้น วางของเซ่น เช่น ขนมไทย น้ำแดง ดอกไม้สด และของเล่นเด็ก จุดธูป3 ดอก แล้วกล่าวคำเชิญแม่ซื้อตามชื่อวันเกิดของเด็ก เช่น ขอเชิญแม่ทองสร้อยมาคุ้มครองลูกข้า บางบ้านจะมีการผูกข้อมือเด็กด้วยด้ายแดงหรือด้ายขาวเป็นสัญลักษณ์ว่ามีแม่ซื้อคอยดูแล หลังจากพิธีของเซ่นจะถูกเก็บไว้จนหมดวัน แล้วนำไปวางใต้ต้นไม้ หรือบริเวณที่เชื่อว่าแม่ซื้อจะรับรู้ เป็นพิธีที่ไม่ได้มีบทสวดตายตัว แต่เน้นความตั้งใจและความเคารพจากผู้ปกครอง เป็นการสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น ด้วยความศรัทธา ไม่ใช่พิธีกรรมที่เคร่งครัดแบบศาสนา แม่ซื้อจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขำๆ แต่เป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกในวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน เป็นการสะท้อนถึงความรัก ความห่วงใย และความกลัวของพ่อแม่ที่มีต่อลูกน้อย ในยุคที่ยังไม่มีวิทยาศาสตร์ หรือการแพทย์ทันสมัย แม้ในยุคปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องแม่ซื้อจะค่อยๆเลือนหายไปจากเมืองใหญ่ แต่ในบางพื้นที่ ชื่อแม่ซื้อยังถูกเอ่ยถึงอยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่อมีเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นกับเด็กเล็ก แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินชื่อแม่ซื้อจากใครไหม เรื่องของแม่ซื้อไม่ใช่แค่ความเชื่อที่อยู่ในตำรา แต่มันยังมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของหลายคน มีเรื่องหนึ่งที่คนโบราณเล่าต่อกันมา เด็กชายวัย2 ขวบที่มักจะพูดคนเดียวอยู่บ่อยๆ พ่อแม่ก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เด็กเล็กชอบจินตนาการ แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือ เด็กชายคนนั้นมักจะพูดว่า แม่ทองสร้อยบอกว่าอย่าออกไปตอนเย็น ทั้งที่ไม่มีใครในบ้านชื่อทองสร้อย และไม่มีใครเคยพูดประโยคนี้ให้เขาฟัง แม่ของเด็กเริ่มสังเกตว่า ทุกครั้งที่ลูกพูดถึงแม่ทองสร้อย เขาจะไม่งอแง ไม่ร้องไห้ และดูสงบอย่างน่าประหลาด จนวันหนึ่งมีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอเชื่อว่า แม่ซื้ออาจมีอยู่จริง วันนั้นเด็กชายเกือบวิ่งออกไปกลางถนน แต่จู่ๆเขาหยุดกระทันหัน เหมือนมีใครมาดึงแขนไว้ ทั้งที่ไม่มีใครใกล้เขาเลย เขาหันกลับมาแล้วพูดว่า แม่ทองสร้อยบอกว่าอย่าไป เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียว มีหลายครอบครัวที่เล่าว่า ลูกเล็กของพวกเขามักจะพูดถึงคนที่ไม่มีใครเห็น หรือมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น ร้องไห้กลางดึกโดยไม่มีเหตุผล หรือหัวเราะกับมุมห้องที่ว่างเปล่า คนโบราณจึงมีข้อห้ามว่า ห้ามพาเด็กออกจากบ้านตอนพลบค่ำเพราะเชื่อว่าเป็นเวลาที่สิ่งลี้ลับออกมาเดิน และแม่ซื้ออาจไม่สามารถปกป้องเด็กได้เต็มที่ บางบ้านถึงขั้นตั้งโต๊ะไหว้แม่ซื้อ มีของเซ่น เช่น ขนม น้ำแดง หรือดอกไม้ เพื่อให้แม่ซื้อรับรู้และช่วยดูแลลูกน้อยให้ปลอดภัย แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่เรื่องเล่าเหล่านี้ยังคงอยู่ และถูกเล่าต่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่น ไม่ใช่เพื่อให้เชื่อแบบงมงาย แต่เพื่อให้เข้าใจว่า บางสิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาจมีอยู่ในความรู้สึกของคนที่รักลูกอย่างสุดหัวใจ ในยุคที่ทุกอย่างถูกอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ ความเชื่อเรื่องแม่ซื้อยังมีที่ยืนอยู่ไหม คำถามนี้อาจฟังดูธรรมดา แต่ถ้าลองถามคนที่ยังยึดถือความเชื่อดั้งเดิม คำตอบอาจไม่ธรรมดาเลย แม้ในเมืองใหญ่ ความเชื่อเรื่องแม่ซื้อจะค่อยๆเลือนหายไป แต่ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสาน พิธีตั้งแม่ซื้อยังคงมีอยู่จริง มีการจัดโต๊ะไหว้ มีการเรียกชื่อแม่ซื้อตามวันเกิด และมีการขอให้แม่ซื้อช่วยดูแลเด็กเล็กในบ้าน บางครอบครัวไม่ได้ทำพิธีแบบเต็มรูปแบบ แต่ก็ยังพูดถึงแม่ซื้อในบทสนทนา เช่น ลูกงอแงแบบนี้ แม่ซื้อคงไม่พอใจ หรือแม่ซื้อคงออกไปไหน เลยไม่มีใครดูแล สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่า แม่ซื้อยังคงอยู่ในความคิดของคนไทย แม้จะไม่ได้ถูกพูดถึงในห้องเรียนหรือในสื่อกระแสหลัก แต่ในอีกด้านหนึ่ง คนรุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถามว่า แม่ซื้อคืออะไร เป็นจิตวิญญาณจริง ๆ หรือเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความรักจากพ่อแม่ บางคนมองว่าแม่ซื้อคือตัวแทนของความห่วงใยที่พ่อแม่สร้างขึ้น เพื่อให้รู้สึกว่ามีใครคอยดูแลลูกอยู่เสมอ แม้ในเวลาที่พวกเขาไม่สามารถอยู่ใกล้ลูกได้ บางคนก็มองว่าแม่ซื้อคือกลไกทางจิตวิทยาที่ช่วยให้พ่อแม่รู้สึกปลอดภัย และช่วยให้เด็กมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น เพราะเชื่อว่ามีใครบางคนคอยดูอยู่ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน แม่ซื้อก็ยังคงเป็นสิ่งที่มีอยู่ในความรู้สึกของคนไทย แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือภาพถ่ายมายืนยัน และบางครั้งสิ่งที่ไม่มีคำตอบก็อาจเป็นสิ่งที่มีพลังมากที่สุด แม่ซื้ออาจเป็นชื่อที่คนไทยคุ้นเคย แต่ความเชื่อเรื่องผู้พิทักษ์เด็กไม่ได้มีแค่ในไทย ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น มีเทพองค์หนึ่งชื่อว่าจิโซ หรือโอจิโซซัง ซึ่งมีบทบาทในการดูแลวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิต และคอยปกป้องเด็กเล็กจากอันตราย คนญี่ปุ่นจะนำผ้าคลุมสีแดงไปคลุมรูปปั้นจิโซ แล้ววางของเล่นหรือขนมไว้ข้างๆ เพื่อแสดงความรักและขอให้เทพองค์นี้ช่วยดูแลลูกหลาน แม้จิโซจะไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นผู้พิทักษ์เด็กโดยตรงเหมือนแม่ซื้อ แต่ก็มีลักษณะคล้ายในแง่ของความเมตตาและการปกป้อง ในจีนมีการนับถือเจ้าแม่กวนอิมในฐานะเทพแห่งความเมตตา ผู้คนมักขอพรให้เด็กปลอดภัย แข็งแรงและมีชีวิตที่ราบรื่น โดยเฉพาะในช่วงที่เด็กเจ็บป่วย หรือมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แม้เจ้าแม่กวนอิมจะไม่ได้มีบทบาทเฉพาะเจาะจงในการดูแลเด็กเหมือนแม่สือ แต่ก็มีลักษณะคล้ายในแง่ของการเป็นที่พึ่งทางใจของผู้ปกครอง ในอินเดียมีเทพหญิงชื่อว่าพระแม่ทุรคา ที่มีพลังในการปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย แม้จะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเทพของเด็ก แต่ในบางพื้นที่ของอินเดีย ผู้คนจะขอพรจากพระแม่ทุรคา ให้ช่วยปกป้องเด็กจากพลังงานลบหรือวิญญาณร้าย ซึ่งก็มีลักษณะคล้ายกับบทบาทของแม่ซื้อในแง่ของการคุ้มครองจากสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ชื่อจะต่างกัน แม้พิธีกรรมจะไม่เหมือนกัน แต่ทุกวัฒนธรรมล้วนมีบางสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อปกป้องเด็กเล็กจากสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะเด็กคือสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางที่สุดในสายตาของมนุษย์ บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องงมงาย บางคนอาจมองว่าเป็นความรักที่แปรรูปเป็นความเชื่อ แต่ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ความเชื่อเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ ไม่ใช่เพราะมันพิสูจน์ได้ แต่เพราะมันรู้สึกได้ แม่ซื้อในไทย จีโซในญี่ปุ่น เจ้าแม่กวนอิมในจีน พระแม่ทุรคาในอินเดีย ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีบทบาทเหมือนกัน แต่มีลักษณะคล้ายกันในแง่ของการเป็นผู้ปกป้องหรือที่พึ่งทางใจของผู้ปกครอง และบางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นก็อาจมีพลังมากกว่าสิ่งที่จับต้องได้ การพูดถึงความเชื่อเหล่านี้จึงต้องใช้ด้วยความเคารพ ไม่ใช่เพื่อชักจูงให้เชื่อ แต่เพื่อเปิดพื้นที่ให้เข้าใจว่า มนุษย์ทุกวัฒนธรรม ต่างมีวิธีของพวกเขาเองในการดูแลสิ่งที่พวกเขารักที่สุด แม่ซื้อ คือความเชื่อ หรือคือความจริง คำถามนี้ไม่มีคำตอบเดียว และอาจไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลยก็ได้ สำหรับบางคน แม่ซื้อคือวิญญาณที่มีอยู่จริง เป็นผู้ปกป้องเด็กเล็กจากสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นพลังงานที่อ่อนโยนแต่ทรงพลัง ที่อยู่เคียงข้างเด็กในช่วงเวลาที่เขายังไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ สำหรับบางคน แม่ซื้อคือภาพสะท้อนของความรัก ความห่วงใย และความกลัวของพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้รู้สึกว่า ลูกไม่ได้อยู่คนเดียว แม้ในเวลาที่พ่อแม่ไม่สามารถอยู่ใกล้ได้ และสำหรับบางคน แม่ซื้อคือเรื่องเล่าที่สวยงาม เป็นตำนานที่ถูกถ่ายทอดมาแบบรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจว่า ในอดีต คนไทยมีวิธีคิด มีวิธีดูแลลูกหลานที่เต็มไปด้วยความรัก แม้จะไม่มีเทคโนโลยี หรือความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แม่ซื้อจึงไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับ แต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นเรื่องของความศรัทธาที่ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐาน แต่มีพลังในใจของคนที่เชื่อ บางคนอาจไม่เชื่อ บางคนอาจตั้งคำถาม บางคนอาจหัวเราะกับเรื่องนี้ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังคงพูดถึงแม่ซื้อด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้แม่ซื้อยังคงอยู่ ไม่ใช่ในตำรา ไม่ใช่ในพิธีกรรม แต่ในความรู้สึกของคนที่ยังเชื่อว่า บางสิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาจมีอยู่จริง แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์ลี้ลับเกี่ยวกับแม่ซื้อไหม หรือเคยได้ยินใครพูดถึงแม่ซื้อด้วยน้ำเสียงที่ทำให้คุณต้องหยุดฟัง บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ในคำอธิบาย แต่อยู่ในความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนที่คุณฟังเรื่องนี้จบ เพราะความเชื่อไม่ได้มีไว้เพื่อให้ทุกคนเชื่อเหมือนกัน แต่มีไว้เพื่อเตือนว่ามนุษย์ทุกคนต่างต้องการที่พึ่งในวันที่ไม่มีคำตอบ ศรัทธา ไม่งมงาย ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่